อย่างหล่อนะครับ เฮ้ย ไป ก็ผมคือเจ้าชายบัวบาน อรุณาจะไปไหนเหรอ ผมจะไปเดินเล่นเนาะ จะไปข้างหน้า
ยังแล้วเรา
ผมจะไปข้างหน้าเนาะ
โอ้ตัวใหญ่ไหมขั้นใหญ่ไหม
นี่ใส่ชื่อได้สบายเลย ชื่อก็ใส่ได้ดิ โอ้ยหลอบล่ำเหลือ ลอยลี มาพี่น้อง โอ้โห สุดยอดปะล่ะ เดี๋ยว ไม่ได้ใส่ไปไหนนะครับ ใส่ไปเดินเล่น ใส่ไปร้านก๋วยเตี๋ยว จะถอดงานนะลูก ดูขา กินดิน นี่ฮะ โอ้ยเหมือนรถเราเลย รถเรายังไม่เสร็จ หัวนี่เท่ากันเลยนะ อันนี้370ของเรา390
โอ้ย
ผมไม่ชื่อว่าบัวบานครับ สไตล์ วันนี้ออกเท่ๆหน่อย กับ สไตล์ อะไรนะรวมกัน อินเดีย ดูข้างหน้าครับ นี่ครับ นี่
โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ไปไปไป โอ้ ให้ดูเดี๋ยวให้ดูครับนี่ อากาศร้อนมากครับเอาขึ้นได้หัวขึ้นได้ ไอหัวไอ้นี่ไหม ชื่นก็ตามหลังมาแล้ว ได้ขี่นำหน้าบวนหนึ่งนะ โอเคโอเค ฮะ ชื่อเป็นไรอ่ะ ไป เดินเอาดีกว่า
ชื่อดูหล่อมากเลยอะ
ไปบ่ย่างไร มาตัวเดียวเล่นนี่
หล่อจังเลย ลูกใครหล่อจังเลย งาหลุดแล้วทีวีชีดเก็บงาหลุด เรียบร้อยแล้วครับงาหลุดไปหนึ่งอันแล้ว ผมคือเจ้าชายบัวบาน รอได้ผม ไหนใครบอกลูกชายเรา หล่อกดหนึ่งนะครับ ก็ ขอค่ารับชม คนละ1ไลค์1คอมเมนต์ ชื่นบอกยืมใส่ได้ไหมบัว ใส่ชื่นได้เลย รถมาพอดีเลยครับรถ ทำถนน โอ้อากาศร้อน แค่เดินมาก็ร้อนแล้ว บัวจะ800,000แล้วลูก
เอาไม่
ฮะ เองเนาะ ไป ค่อยไป ชื่นกลัวรถ ไปลูกชื่นไป หนูกลัวรถเหรอลูก ไปไปชื่นไป ไปชื่นไป เล่นดินแล้วนะ อันนี้เป็นดินลูกรังนะครับที่เขา ซื้อมาเอ้ย ใช่ซื้อมาเขาก็ต้องซื้อมาเนาะ อะไรเนี่ย มาตาให้มา เอาไปถ่ายบัวไปผมตายเองไป
ถึงแล้วครับ อะไรอะไรอะไร
ได้ไปแล้ว
โอ้หล่อมากถึงแล้วครับ ถึงแล้ว แรงเขาไว
มาเอามาถ่ายรูปดิ เอา เอาไหนวะ เอานี่ขึ้นนะ หัวอันนี้หัวไหม หัวไหม เออ โซ่ช่วยจัดหน่อย โอเคยัง
อ้าวงาหายไปไหนข้างนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะสู้ เออ เออ เห็นตาไม่ได้
ยิ้ม
โอเค ไป แปลงร่าง แปลงร่างได้ โอเคครับติดตามชมกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ